อยู่ในช่วงเจ็บตัว อ่า สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับผม วันนี้แม่ฟ้าวอสองถาวรกุลมาทำอะไรอีกแล้วที่อู่ช่างปัก
แม่ไม่ก็ ดี
รถหนักวิ่งไม่ออกครับ ประสบการณ์นะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเป็นคลัตช์ยันก็คือตั้งคลัตช์ใหม่ก็
กูถอดมาทางนี้
วิ่งได้ครับ แต่อันนี้
ถอด
คลัตช์ไม่ได้ยันครับเราตั้งคลัตช์อยู่แล้ว
ถอดมันหมดแล้ว นี่หมุนออกเลย
คลัตช์หมด รถหนักรถไม่วิ่งครับ วิ่งแต่ว่า
นะครับ ไม่เห็นยังไง
กว่าจะไปได้ครับ
หา
อือ แล้วก็หมด แล้วก็อาการก็ขิวคลัตช์ ยกเกียร์แล้วครับวันนี้ ช่างปักยกเกียร์แล้ว
หนึ่ง
ช่างปักกับช่างเต่านะ เอาเกียร์แล้ว ดำหมดเลยครับ ขิวจริงๆ ขิวไอ้เต่า
ผิวเจ้านะ
ยาย
ถอดมั้ง
หมดสภาพครับ
แม่งโคตรฝืดละ มันปืนแตกแล้ว มันบอกอาจจะระเบิดเลยทีเดียว
อัดแล้วเนาะ
อัดตรงไหนอัดฉากนี่นะ
อืม กันนี้เด้มอง หูอัดมัน
นี่ ฉากนี่ มีหัวอัดวะนี่
หมูมีก็เนี่ยเดี๋ยวอยู่ไตตัวเดียวนึงนะ
ตัวนี้มันเป็นลูกปืนตัวเท่ง นี่ นี่มัน ลงแรงลงแรงอยู่ ตอกมันเนาะตอกสามเหนียวมัน
อุ้ยย้อนแสง
เออตอกช่วงมัน
บางทีก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางคนก็ยังไม่รู้ครับ เอ๊ะทำไม รถเปล่าพอวิ่งได้ แต่ว่า วิ่งวิ่งแล้วเหมือนเหมือนเราขับไปเราขับรถเหมือนเราเลียคลัตช์นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคลัตช์เราปล่อยหมดแล้ว คลัตช์เราปล่อยออกมาหมดแล้ว แต่ว่ารถเนี่ยมัน มันดังหนืดๆครับ วิ่งหนืดๆหน่วงๆอาการนี้เลยครับ
ครับครับ
คลัตช์หมด
เป็น
อันนี้ไม่ยันครับคลัตช์ไม่ยัน
ตอกเลื่อนไหม
หรือว่ามันยันวะคันมันฝืดตัวนี้วะ
มันก็ยันอยู่ทั้งยัน อืม กันย้อนคัดจนเบิดนี่แหละมันก็ยัน แล้วตีไปทั้งพุทธไม่ได้
เจ็บตัวอีกแล้วครับ
มันเคลื่อนที่
มีแต่แนว
ตีขึ้นมาตีขึ้นมา โอ้ตีทาง ตีมาเลยตีมาเลย
อันนี้ยังไม่ไหม้เลยวะบักไม่วะคือยังมีตัวอักษรอยู่วะ
เออมันก็ไม่แหละ แต่อยู่ทางไหนบ่มีผู้ใดไปหลบมันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด่น แม่งสุดบ่ห้านี่มัน เดี๋ยว
อาการ มันเป็นยังไง ตอนนี้กำลัง ถอดลูกปืน การกด
เอาตีดู ตี นี่ นี่ เนี่ย
มาแล้ว ออกมาเรื่อยๆแล้ว
แม่น้องอยู่ในงานออกไป ว้าว โคตรสุด
โซนิก
คนนี้เบิร์ด ต้องไปซื้อ
ซื้อไป
อ่ะตัว
นำบ่
พอวัด ออก ออกอ่ะ บตีต่อ จุดมานี่ละ มากลางนี่แหละ โคตรฝืดเลย เคยเย็บหน่อยหนึ่งเหรอเด้อ ตั้งเคยเย็บ มีก่อนหนึ่งว่าความง่ายขอขอขอดู
ก่อน
นี่เรามึงตอบเออ
น้อยๆบ่
เดี๋ยวต้องรื้อชุดคลัตช์ดูครับ
เอา มาหานี่มาสี่กี่ฮัท
เอียง
มาสี่มึง
สีตรงไหน
ใส่หูแล้วพี่
ลายวะ
เรียกแล้วนี่
ฟังหุ่นปะ
อืม อ๋อสี สีกลบซะด้วยที่อ่ะ แน่นอนเลยวะ
ลายวะ
เห็นว่าอย่าง
มีช่วงสีปะ
อืม
มันเป็นน้ำสนิมมันกัดหรือเปล่าวะ ตัวได้ตรงช่วงแป้นแหนบปะ
เอออยู่กลางลำไป มันต้องถอดหูออกมานั่นคือสิหู มาเลย เลยเลย บ่ต้องหรอก เอามาก่อนเลยครับ
บำรุงกันหน่อยครับไม่ทำก็ รถก็วิ่งไม่ได้ครับ ทำไงได้ครับ เลือกเส้นทางนี้แล้ว
เอาตีเลย
ไม่ทำไม่ซ่อมไม่บำรุง รถก็ วิ่งใช้งาน หาเงินไม่ได้ครับ ร้อน จะหมดอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ โอ้ บอแมนซับลาบไหม ซับลาบบ่บันงาน อ่ะ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ่ายคลิปให้ผู้ติดตามได้ชมนะ เดี๋ยว เราทำแม่ฟ้าเสร็จเราก็จะ เอาแม่ม่วงเข้ามาเปลี่ยนยางครับยางซื้อมาแล้วครับตั้งแต่เมื่อวาน นู่นครับ เดี๋ยวพาไปดูยาง ยางเก้านะขอบยี่สิบ ดีสโตน แม็กซีด ซื้อมาแล้วครับ เส้นละ สี่พันห้าร้อย บาท ซื้อมาละ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ